เป้เดินป่าถ้าเกิดว่าไม่อยากโหลดสามารถเอาขึ้นเครื่องได้ไหมชีเพิ่งเดินทางไปอุบลมานะคะ ก็คือจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพและกรุงเทพอุบลนะคะ ตอนนี้มันไม่มี direct flight เนาะจำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็เป้ใบนี้นะคะ ขึ้นเครื่องมาแล้วโดยที่ไม่โหลดเลย เพราะว่าเราอยากจะประหยัดเงินให้ได้มากที่สุดเป้ใบนี้นะคะของชีก็คือยี่ห้อดอยเตอร์นะคะ ขนาดอยู่ที่ สี่สิบบวกสิบ ลิตร ชีจะไม่ได้ขยายไอตัว สิบ ลิตรขึ้นมาทุกคน คือถ้าถึงแค่ สี่สิบ ลิตรอะความสูงมันจะอยู่ประมาณราวๆ หกสิบ หกสิบสอง ที่จะไม่ได้นะ แต่ว่ามาใส่กับ cabin ข้างบนได้พอดีเลย สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสายการบินเขาจะจำกัดน้ำหนักนิดนึงก็คือเป้ที่เราขึ้นเครื่อง ถ้าคุณมี หนึ่ง ใบหรือ สอง ใบ รวมทั้งหมดเนี่ยจะต้องไม่เกิน เจ็ด กิโลนะคะ ขาไปนะคะชี้นั่งของนกแอร์ไปนะคะ เชียงใหม่ กรุงเทพ กรุงเทพอุบลนะ ส่วนขากลับเนี่ยก็จะนั่งเวียดเจ็ตค่ะ ก็จะเป็นอุบล สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิ เชียงใหม่นะคะ คือสายการบินเวียดเจ็ตเนี่ยเขาจะมีการชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ ทุกคน ตอนที่เขาจะให้เราออกจากงวงช้างขึ้นไปบนเครื่องนะเขาจะตรวจตรงนั้นเลย ใครเคยเอาเป้ยี่ห้อไหนขึ้นเครื่องแล้วก็จำนวนกี่ลิตรนะคะ ไปกับสายการบินอะไรแล้วไม่มีปัญหาก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะเผื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยค่ะ